สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จะอยู่ในงานกรุงเทพธารานะครับ จะเป็นงานสัมผัสวัฒนธรรมล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กับการล่องเจ้าพระยา 5 ท่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ จุดแรกก็จะเป็นท่าพระอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นชุมชนสายวัฒนธรรมครับ ท่าวังหลัง ชุมชนเขตพระนคร ท่าราชวงศ์ ชุมชนเยาวราช ท่าราชินี ตลาดยอดพิมาน ท่าเรือสี่พระยาคลองสานก็คือโกดังท่าเรือคลองสาน